ยินดีต้อนรับสู่ AK CAR GARAGE แหล่งรวมเครื่องจักรทรงพลังและนวัตกรรมวิศวกรรมสุดล้ำจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งการบินด้วยรีวิวเชิงลึกของเครื่องบินขับไล่ต้นแบบ YF-22 ซึ่งมีบทบาทและความน่าสนใจในปี 2026 แม้ว่าจะเป็นเพียงต้นแบบแต่ YF-22 ก็เป็นพื้นฐานสำคัญของเครื่องบินรบ F-22 Raptor ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่เหนือชั้นที่สุดของยุค แล้วทำไม YF-22 จึงยังคงเป็นที่พูดถึงในปี 2026 แม้ผ่านมาหลายทศวรรษเราจะพาไปหาคำตอบ YF-22 ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกภายใต้โครงการ Advanced Tactical Fighter ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 โดยความร่วมมือของ Lockheed Boeing และ General Dynamics โดยมีเป้าหมายแข่งขันกับ YF-23 ของ Northrop และในที่สุด YF-22 ก็ชนะการประกวดและพัฒนาไปสู่ F-22 ที่เป็นรุ่นใช้งานจริงแม้ว่า YF-22 จะไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตแต่มันก็กลายเป็นตัวอย่างสำคัญในประวัติศาสตร์การบิน และในปี 2026 วิศวกรนักวิเคราะห์และผู้ชื่นชอบอากาศยานยังคงศึกษาคุณสมบัติและการออกแบบของมันเพื่อทำความเข้าใจผลกระทบที่มีต่อกลยุทธ์การรบทางอากาศสมัยใหม่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของ YF-22 คือการออกแบบที่เน้นการพรางตัว มันมีโครงสร้างมุมเฉียงที่ลดการสะท้อนเรดาร์และซ่อนอาวุธไว้ภายในลำตัวซึ่งกลายเป็นมาตรฐานในเครื่องบินเจเนอเรชันที่ 5 หรือ 6 ในปัจจุบัน นอกจากนี้ YF-22 ยังมีความคล่องแคล่วสูงจากหัวฉีดแรงขับที่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ และระบบควบคุมการบินอัตโนมัติขั้นสูง ทำให้สามารถเคลื่อนไหวในท่าทางที่แทบเป็นไปไม่ได้ในสมัยนั้น ซึ่งจนถึงปัจจุบันเทคโนโลยีเหล่านี้ก็ยังถือว่าน่าทึ่งในแง่ของข้อมูลจำเพาะ YF-22 ใช้เครื่องยนต์คู่ Pratt & Whitney YF-119 ที่ให้แรงขับมหาศาลและสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค 2.0 และสามารถบินได้ไกลกว่า 2,000 ไมล์เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม รัศมีปฏิบัติการต่อภารกิจประมาณ 600 ไมล์ และสามารถติดตั้งอาวุธเช่น AIM 120 AMRAAM และ AIM-9 Sidewinder ได้ภายในลำตัวโดยไม่ลดทอนความสามารถในการพรางตัวภายในห้องนักบินของ YF-22 ก็ถือว่าล้ำยุคในสมัยนั้นด้วยระบบแสดงผลแบบดิจิทัลหน้าจอมัลติฟังก์ชัน MFDS หน้าจอ HUD และการจัดวางควบคุมแบบ HOTAS ที่ทำให้การควบคุมสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ เทคโนโลยีเหล่านี้ได้กลายมาเป็นมาตรฐานของเครื่องบินรบในยุคต่อมา และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีระบบเหล่านี้ก็ยังมีรากฐานมาจากแนวคิดเดียวกับที่ใช้ใน YF-22 ในปี 2026 แม้ว่า YF-22 จะไม่ได้ใช้งานจริงแต่ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจและตัวอย่างสำคัญในการออกแบบอากาศยาน ถูกศึกษาในโรงเรียนนายร้อยทางอากาศ และถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลก เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี stealth และการผสานเซ็นเซอร์ที่เราเห็นในเครื่องบินยุคปัจจุบันและในยุคที่เครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ 6 เริ่มเข้าสู่สนามทดสอบ มรดกของ YF-22 ก็ยิ่งโดดเด่นมันสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมที่ผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยี และปูทางให้กับความเหนือชั้นในสงครามทางอากาศอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ YF-22 และต้องการรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะทรงพลังอื่นๆ ทั้งทางบกและทางอากาศอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วย ที่นี่คือ AK Car Garage ที่ซึ่งเครื่องจักรมีชีวิต